ครับพ่อพี่น้อง วันนี้หนุ่มดงกุ้มก็ ลงมาหาหน่อไม้อีกพี่น้องเลย หาหน่อไม้ไป ต้มไว้กินกับน้ำพริกกะปิหรือที่เอาไปแกงกันนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าสิได้หลายบ่ได้หลายพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งอยู่หนองแห่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง มื้อแลงฝนตกนี่มาก้านปลาอยู่หลอดนี่เลยนี่พี่น้อง ไม้เด็ดไม้เด็ดพี่น้องเอา หน่อไม้เฮาก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาไปติดตามกันครับผม มาติดตามกันครับผม น้องมีแต่แหนงมันพี่น้องไหล นี่มีแต่รุ่นนี้พี่น้องมือ รุ่นนี้ก็เอา เออเออ น้ำน้ำน้ำ เออเออเออ โอ้เกาะเกาะพี่น้อง โอ้ยใส่รองเท้าแตะมาพร้อมบาดมือพี่น้อง โอ้ สิพอได้เกียงอยู่ดอกพี่น้อง นอนนี่โอ้โหเนาะพี่น้องเอ้ย หน่อยเดี๋ยวไปสักก่อนนะพี่น้องละ ไป ถือว่าโอเคพี่น้อง แต่ยังบ่มีนอนไงพี่น้องมีแต่แหนงมันเนาะ นี่ พี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึงครับผม เนาะ มาไปเบิ่ง อันนี้ก็มีอยู่พี่น้อง <coughs> แหงนอบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง <coughs> มาหาเบิ่งซะก่อน เป็นตะมีบ่พี่น้องโอ้ อันนี้ก็นอหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย สิบ่พอได้แกงได้ต้มอยู่บ่พี่น้อง ทางนี้บ่มีหยังเลยพี่น้อง โอ้ มีหนอหนึ่งบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ก็แหนงโอ้โห หนอนั่นกำลังขึ้นมาพี่น้องเอ้าโอ้มีอยู่พี่น้อง มีอยู่มีอยู่ ก่อนนี้มีโอกาสอยู่พี่น้อง <coughs> โอ้ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ผู้ผู้ผู้อันนี้ก็ได้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย มีอยู่มีอยู่ มาเบิ่งก่อนนี้ด้วยพี่น้อง <coughs> โอ้โหพี่น้องโอ้ หนอใหญ่อยู่พี่น้องหนึ่งสองสามกับข้างในบุญพี่น้องอีก โอ้อยู่ข้างในบุญเอาไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ พี่ฮู้ฮู้ฮู้พี่น้อง ได้การอยู่ สามสี่น้อยอยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอามาซับแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม โอ้ น้ำน้ำ เกาะข้างเกาะตาแล้วพี่น้องเอ้ย ขาดขาดขาด พี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้อง ลงทางนี้ด้วย มีอย่างบ่พี่น้อง นอนหนึ่งพี่น้องเลย จะตีลังกาลงทางนั้นเด้อกล้องเลย เสียวเสียวพี่น้องเสียว เอานอนนี่ก่อน เดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้อง น้ำพี่น้องเลย น้ำน้ำพี่น้อง โอ้พี่น้อง น้อยใหญ่งามๆเลย นี่มีเบิด ส่งจะคือดอกที่พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เอาไงเลย สองนอสองนอพี่น้อง โอ้ข้างในเอาได้บ่เนาะพี่น้อง พี่น้อง น้องงามๆพี่น้อง มันอยู่ข้างในก่อนพี่น้อง เอาไว้มันใหญ่จักหน่อยก่อน โอ้ โหพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เอาเบิ่งอยู่นี่เด้อพี่น้องสิพอได้อยู่ดิ กินอีกบ่ ได้เติมอีกจัก สี่ซ่าห้าหน่อบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ยังมีอยู่พี่น้องยังมีอยู่อยู่นี่ เอาเบิ่งก่อนนี่เด้อพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าเอาแล้วพี่น้องมื้อเช้านี่ นี่ โอ้ โอ้ ไผเลี้ยงควายเอาไปเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ แต่หน่องามๆนี่นี่นี่ห้องเขาเจ้าปาดเอาอยู่นี่นี่ เบิ่งนี่พี่พี่น้อง เออเออเออเหยียบน้ำก็ห้องกัน นี่พี่น้องสองหน่อ คือยังโอ้เขาเจ้าตัดเอาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ยังละเออ อันนี้ก็ ไว้มันใหญ่กันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วพี่น้องก่อทางนี้ โอ้ ผู้ ห้อยเขาเจ้าหักเอาพี่น้อง โอ้ โอ้ เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม เอาก็สิปอกเมื่อเลยพี่น้อง สิปอกให้มันเรียบร้อยเลย เอาสิปอก ค่อยบ่ได้ไปนั่นอยู่เฮือนอีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่ละได้ตะกร้าหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ขาวงามขนาดพี่น้อง เอามาซ่ามาซ่าพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปบักหลายเลยมีแต่ตองงามๆเลยพี่น้อง อีกสี่หามือมาใหม่ ทีนี้ก็พอได้อยู่ได้กินแต่ว่าพี่น้องเอ้ย งามๆเลยพี่น้อง โอ้เกียเนาะ อากาศพี่น้องเอ้ยโอ้เอาเอาพี่น้องย่านฝนตกอยู่มื้อแลงนี่ ตกนี่ท้อ <coughs> เอากัด ปอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แหละ เดี๋ยวปอกก็พอได้แกงพอได้ต้มอยู่ดอกพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องผู้ น้ำหนองน้ำเค็มก็ขึ้นหลายแล้วพี่น้องนี่รอเบิ่งว่าฝนสิตกบ่มื้อแลงนี่พี่น้องคันฝนตกนี่มาก้านปลาได้การเลยนี่พี่น้องปลาคอขึ้นอยู่พุ่นพี่น้อง กลับไปเอาเบ็ดมาซิดบ่พี่น้องยังบ่ค่ำปานใดนี่อ่ะนี่ล่ะ หมายนี่เฮาก็บ่ปานใดพี่น้องมื้อนี้พอได้แต่ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องนี่ อ่ะ หนุ่มหนุ่มกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้กับผมสวัสดีครับ